สี่วิธีแก้เมื่อคุณเผลอคิดแย่ๆกับตัวเอง อย่างแรกนะคะก็คือ คุณจะต้องรู้ตัวรู้ตัวเองก่อนว่าคุณกำลังมีความคิดแย่ๆ ไม่งั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ถูกต้องไหมนะคะ เพราะฉะนั้นทันทีที่คุณรู้ตัวหรือคุณจับตัวเองทันจับตัวเองได้ว่าตอนนี้คุณกำลังมีความรู้สึกในด้านลบ คือคนเราอ่ะในหนึ่งวันมีความคิดประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น ความคิด เพราะฉะนั้นการที่จะตามความคิดแต่ละอันแต่ละความคิดแต่มันมันแทบจะแบบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆที่คุณจะสังเกตความคิดของคุณ หรือว่าจับความคิดของคุณได้ทันก็คือคุณจะต้องสังเกตอารมณ์ของคุณ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์ของคุณไม่ดี เอ่อ โฟลว์คุณตกอ่ะ นั่นแปลว่ามันจะต้องมีความคิดของคุณนะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติไปที่มันไม่ถูกต้อง คุณถึงได้มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะปกติธรรมชาติของมนุษย์ เออ มันจะต้อง อยู่ในโฟลว์ด้านบน มันจะต้องแบบสบาย มันจะต้องแบบโล่ง มันจะต้องเป็นแบบนั้นจริงๆแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเครียดกังวล นั่นแปลว่ามีบางอย่างผิดปกติกับความคิดของคุณ เออ นี่แหละคือจุดที่ <coughs> จะทำให้คุณสังเกตได้นะคะ ทีนี้ พอคุณเท่า พอคุณรู้แล้วว่า อ๋อ ที่ฉันรู้สึกแบบนี้ เพราะว่าฉันมีความคิด แบบนี้ ฉันกำลังรู้สึกไม่พอใจ อะไรบางอย่าง ฉันกำลังรู้สึกไม่พอใจคำพูดของคนบางคน ไม่พอใจสถานการณ์เหตุการณ์ข้างนอก อ่ะ พอคุณรู้ตัวแบบนี้คือแบบเฮ้ยแบบสุดยอดแล้วนะ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้ฝึก ที่จะรู้เท่าทันความคิดของตัวเองขนาดนี้ ทีนี้พอคุณรู้เท่าทันความคิดแล้ว ให้คุณแยกเอาตัวคุณออกจากความคิดนั้น โอเคปะ เหมือนอย่างที่ก้อยเคยบอกว่าตัวคุณกับความคิดของคุณมันคนละอัน คนละคนกัน คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ แล้วความคิดของคุณก็ไม่ใช่ตัวคุณด้วย โอเคไหม เพราะฉะนั้นแยกเอาตัวคุณออกมาจากความคิด แล้วก็ไปต่อข้อที่สอง ก็คือพูดกับความคิดนั้นเลยว่าขอบคุณนะสำหรับไอเดีย เช่น คุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจคำพูดของคนบางคน แล้วคุณจับตัวเองได้ว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่พอใจที่คนนั้นพูด ไม่น่ารักเลยอะไรเงี้ย เออ บอกกับความคิดนั้นของคุณไปว่าขอบคุณนะสำหรับไอเดีย แต่ในวงเล็บก็คือ เอาวางมันไว้ตรงนั้นแหละ เพราะว่าฉันยังไม่ต้องการมันในตอนนี้ เออ เหมือนกับว่า เหมือนกับรู้เท่าทันความคิดตัวเองอะว่า อ๋อ นี่เธอกำลังจะเข้ามาแบบปั่นหัวฉันเล่นใช่ไหม เธอกำลังจะเข้ามาครอบงำให้ฉันไม่มีความสุขใช่ไหม ให้ฉันกลายเป็นคนที่แบบ โมโหร้ายใช่ไหม เออ เสียใจด้วยจ้า รอบนี้เธอไม่สามารถเข้ามาครอบงำฉันได้ หรือไม่สามารถเอาชนะฉันได้ รอบนี้ฉันชนะเธออะไรเงี้ย เออ ก็พูดไปได้ทั้งหมด แต่ว่าอย่าไปพูดให้คนอื่นได้ยินแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้านะคะ ข้อที่สามก็คือให้คุณลองสมมุติว่าความคิดนั้นไม่ใช่ความคิดคุณ แต่เป็นความคิดของคนอื่น เช่น เป็นความคิดของเพื่อนคุณ เป็นความคิดของลูกคุณ เป็นความคิดของสามีภรรยาคุณ คนใกล้ตัวคุณอ่ะ เออ แล้วคุณจะบอก หรือว่า แล้วคุณจะแบบมีวิธีการ ช่วยเขาไม่ให้คิดลบแบบนั้นน่ะได้ยังไง สมมติคุณมีความคิดว่างานนี้คุณทำไม่ได้แน่ มันยากจัง แทนที่คุณจะคิดว่ามันเป็นความคิดของคุณ ก็ให้คุณลองเปลี่ยนเป็นแบบอ่าสมมุติถ้าเป็นลูกคุณมีความคิดแบบนี้ รู้สึกว่าเอองานนี้มันยากอะหนูทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย เออสิ่งที่คุณจะแนะนำลูกคุณคืออะไร ลองทำดูก่อนไหม หนูยังไม่เคยทำเลย หนูจะด่วนสรุปเกินไปว่า ทำไม่ได้ว่าหนูไม่มีความสามารถจริงๆแล้วบางหนูอาจจะทำได้ดีกว่าที่หนูคิดเอาไว้ก็ได้ เออ เนี่ย ถ้าเกิดปัญหานั้นหรือความคิดนั้นมันไม่ใช่ความคิดของเราอะเรามักที่จะมีไอเดียเจ๋งๆในการแก้ปัญหานั้น เพราะมันไม่ใช่เรื่องของตัวเองไง ที่เขามีสุภาษิตว่าผงเข้าตาตัวเองเอาออกไม่ได้ใช่ไหมเออ แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของคนอื่นอะคือเราสามารถที่จะให้คำแนะนำนั่นนี่นู่น ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดีด้วยนะ จริงๆนะคะ ข้อที่สี่สุดท้ายก็คือ เวลาที่คุณ มีความคิดแย่ๆหรือว่ามีความคิดในด้านลบนะ นั่นเป็นเพราะว่าเหตุผลหนึ่งเลยคือคุณรักตัวเองไม่มากพอ โอเคไหม คุณคิดดูสิมันมีคนที่รักตัวเอง มาก แบบไหนที่ถึงจะยอมให้ ความคิดลบๆเกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าผลของความคิดลบคืออะไร ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกส่งผลต่อร่างกายเราทำให้ร่างกายเราตึงเครียดเป็นโรคหรือใดๆ เมื่อคุณยอมให้ความคิดด้านลบมามีผลกระทบกับชีวิตของคุณนั่นแปลว่าคุณไม่รักตัวเองถูกต้องไหมเออถ้าคุณรักตัวเองคุณจะยอมแบบนี้เหรอเช่นเวลาที่คุณรัก เพื่อนฝูงรักพ่อแม่พี่น้องคุณคุณจะยอมให้เขาเจ็บปวดเหรอคุณอยากให้เขาเจ็บเหรอคุณอยากให้เขาแบบทรมานเหรอไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรู้สึก ไม่ดี ให้คุณกลับมาเติมความรักให้ตัวเองให้เยอะๆเออคนอื่นพูดไม่ดีด้วยไม่เป็นไรแต่ว่าฉันฉันน่ะฉันรู้ว่าเธอยอดเยี่ยมที่สุดฉันรู้ว่าเธอเก่งที่สุด พูดอะไรก็ได้ที่ทำให้แสดงออกถึงความรักที่คุณมีกับตัวคุณเองเมื่อไหร่ที่คุณเติมความรักให้ตัวเองจนล้นเหลือจนเต็มคุณจะไม่ยอมให้คำพูดแย่ๆไม่ยอมให้เหตุการณ์แย่ๆข้างนอกมาทำให้คุณเจ็บมาทำให้คุณทุกข์มาทำให้คุณเศร้ามาทำให้คุณไม่พอใจเมื่อไหร่ที่คุณยังคงมีความรู้สึกแบบนี้นั่นแปลว่า คุณรักตัวเองยังไม่มากพอเลือกเอาเทคนิคที่มันเหมาะกับสถานการณ์ไปใช้ดูนะคะรับรองว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นแน่นอนคุณอ้อยค่ะเภสัชนอกกะลาเภสัชกรสอนสัจธรรมสวัสดีค่ะ